สวัสดีค่ะนักเรียนครูหน่อยเองนะคะจำคุณครูได้หรือเปล่า วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้คุณครูเป็นตัวอะไรนะจำคุณครูได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณในเรื่องของการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ
สำหรับนะคะการเรียนในเรื่องของขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนจะต้องสามารถที่จะรู้อะไรและสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะสำหรับเนื้อหานะคะในในเรื่องของขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหากันค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถที่จะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยใช้อัลกอริทึมนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องใช้อัลกอริทึมนะช่วยในการแก้ปัญหาให้ได้ ผลสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ และไม่สับสนกับวิธีการแก้ปัญหาโดยมีลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะของการแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของการข้ามทางถนนนั่นเองนะคะ นักเรียนดูบนหน้าจอนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาจะข้ามทางถนน เขาคิดแล้วนะคะว่าจะข้ามทางถนนเขาจะทำยังไงดีนะ และนักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าถ้านักเรียนจะจะข้ามทางถนน นักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ๋อ เมื่อเราต้องการที่จะข้ามทางถนนนะคะ เราก็จะต้องดูสัญญาณไฟก่อนนั่นเองนะคะ เราก็ มาดูเลยนะคะ เดินมา โอ้ มาดูสัญญาณไฟ ตอนนี้เป็นไฟอะไรนะ เอ้ย ตอนนี้เป็นไฟแดงนะคะ เมื่อเจอไฟแดงนะคะ นักเรียนจะต้องหยุดรอก่อนนะคะ เราต้องหยุดรอเมื่อเจอสัญญาณไฟแดงนั่นเองนะคะ อ่า รอไปเรื่อยๆนะคะ เราจะดูว่ามีสัญญาณไฟเปลี่ยน อ๋อ เป็นไฟเขียวแล้วนะคะ เมื่อเราเจอสัญญาณไฟเขียวนะคะ เราก็จะต้องรู้เลยว่าเราจะสามารถที่จะข้ามถนนได้แล้วนะคะ เราก็ เย้ เราข้ามถนนได้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินข้ามถนนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการข้ามทางถนนนะคะ ด้วยมีการแก้ปัญหานะคะ ว่าเรามีวิธีการมีขั้นตอนอย่างไรนะในการแก้ปัญหาเมื่อเราเนี่ยจะข้ามทางถนนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดูตัวอย่างนะคะคุณครูให้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการ์ตูน แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการแสดงอัลกอริทึมในรูปแบบของข้อความนั่นเองนะคะ ดูจากอันแรกเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กผู้หญิงนะคะต้องการที่จะข้ามทางถนนนะคะเขาก็จะต้องดูสัญญาณไฟเป็นขั้นตอนแรกนะคะต่อไปนะคะขั้นตอนที่สองเมื่อเห็นสัญญาณไฟแดงนะคะก็จะต้องหยุดรอนั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะเมื่อสัญญาณไฟถูกเปลี่ยนเป็นไฟเขียวนะคะก็จะสามารถที่จะเดินข้ามทางถนนได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างการแสดงอัลกอริทึมในรูปแบบของข้อความนะคะของการข้ามทางถนนนั่นเอง ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนะคะซึ่งการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมเนี่ยสามารถแสดงอัลกอริทึมด้วยรูปแบบทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะคะก็คือเราจะต้องอ่ามีการระบุข้อความเป็นขั้นเป็นตอนออกไปนะคะยกตัวอย่างเช่นการแสดงอัลกอริทึมการข้ามถนนนะคะก็รู้จักข้อแรกนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งดูสัญญาณไฟขั้นตอนที่สองนะคะไฟแดงหยุดรอขั้นตอนที่สามนะคะไฟเขียวเดินข้ามทางถนนนะคะ ต่อไปจะเป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นะคะอันนี้จะใช้สัญลักษณ์แสดงผังงานนะคะในการที่แสดงอัลกอริทึมนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นอัลกอริทึมการทำงานการทำอาหารเช้านะคะซึ่งจะใช้สัญลักษณ์แรกเลยก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะหลังจากนั้นจะเป็นสัญลักษณ์การรับข้อความนะคะหรือรับข้อมูลเข้านะคะก็คือเทซีเรียลลงในชามนะคะต่อมานะคะจะใช้สัญลักษณ์นะคะรับข้อมูลเข้าเหมือนกันนะคะก็คือเทนมลงในชามนะคะแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์แสดงผลนะคะก็คือในชามมีอาหารเช้าแล้วนะคะก็จะสิ้นสุดด้วยสัญลักษณ์สิ้นสุดก็คือสิ้นสุดการทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองหรือ pseudocode นะคะอันนี้จะเป็นอัลกอริทึมการเป่าเค้กนะคะเป่าเทียนเค้กวันเกิดนั่นเองนะก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ pseudocode นะคะอันนี้จะเป็นบล็อกหรือ ตัว pseudocode ที่อยู่ในโปรแกรม Scratch นะคะก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนของการเป่าเทียนเค้กวันเกิดนั่นเองนะเริ่มจากอันแรกเลยนะคะก็คือเมื่อได้รับเค้กวันเกิดนะคะก็จะให้เล่นเสียงเพลง Happy Birthday นะวนซ้ำสองครั้งนะแล้วก็ค่อยมาเป่าเทียนนะคะเมื่อเป่าเทียนเสร็จแล้วจะมีคำพูดว่าขอบคุณค่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะสรุปก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนะคะจะสามารถแสดงอัลกอริทึมในในการ แสดงอัลกอริทึมได้สามรูปแบบด้วยกันนะคะก็คือการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะคะสองการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานและสามการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองหรือ pseudocode นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมีเกมนะคะมาให้เล่นนะคะหลังจากที่เราเรียนในเรื่องของอขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะในวิชาวิทยาการคำนวณนี้นะคะก็จะเป็นเกม เอ็กซ์ โอ นั่นเองนะคะซึ่งเงื่อนไขของการเล่นเกม เอ็กซ์ โอ นะคะจะมีดังนี้นะคะเราเราจะมีการแบ่งนะคะทีมออกเป็นสองฝั่งนะคะซึ่งครูจะมีการเติม X นะตรงอักษร X แล้วนักเรียนเนี่ยจะต้องเติม O นะคะโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องสลับกันเติมคนละครั้งนะคะใครเรียงครบสามตัวก่อนฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะนะคะซึ่งคุณครูมีตารางให้นะทั้งหมดเก้าช่องแบบนี้นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะไปสร้างนะคะขีดตารางที่สมุดหรือที่บ้านของนักเรียนแล้วก็เล่นกับผู้ปกครองหรือเล่นกับเพื่อนได้เลยนะคะมันเป็นการฝึกสมองนะเพื่อจะฝึกการแก้ปัญหานั่นเองนะคะเริ่มจากนะคะคุณครูนะคะเราเริ่มเกมกันเลยนะคะเริ่มจากคุณครูนะคะเติม X แล้วนักเรียนนะคะเติม O นะคะเพราะฉะนั้นเราจะสลับกันเติมคนละหนึ่งครั้งนะคะ สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะมีใครเรียงครบสามตัวก่อนแล้วคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะคะ สมมติว่าคุณครูได้สิทธิ์ในการเล่นก่อนนะคุณครูเลือกเติม X นะคะที่ช่องนี้นะคะ ต่อไปเป็นตานักเรียนนะคะให้นักเรียนเติม O นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกเติมในช่องไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่างนะคะนักเรียนเลือกเติม O ในช่องนี้นะคะ ต่อไปเป็นตาคุณครูนะคะคุณครูเติม X นะคะในช่องนี้นะคะในส่วนของการเติมนะคะเราแต่ละฝ่ายนะคะที่ ตรงข้ามกันเนี่ยเราจะต้องพยายามเติมเพื่อดักไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยเรียงครบสามตัวก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นในในทางไหนก็ตามนะคะก็จะไม่ให้เขาเรียงครบสามตัวไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงก็ตามนะคะต่อไปนะคะเป็นตานักเรียนนะคะนักเรียนเลือกเติม O ที่ช่องนี้นะคะถ้าเห็นแบบนี้คุณครูก็จะดัก X ที่ช่องนี้นะคะ อ่าต่อไปเป็นตานักเรียนนะคะนักเรียนเติม O ที่ช่องนี้นะคะเพื่อดักคุณครูไม่ให้คุณครูเรียงครบสามตัวในฝั่งนี้นะคะต่อไปเป็นตาคุณครูนะคะคุณครูเติม X ที่ช่องนี้นะคะ ตานักเรียนค่ะนักเรียนจะดักคุณครูที่ช่องไหนนะคะนักเรียนเลือกเติม O ที่ช่องนี้นะคะจะเห็นว่าแบบนี้ตาคุณครูนะครูเป็นคนเล่นคนสุดท้ายนะครูเลือกเติม X ที่ช่องนี้แบบนี้คุณครูเรียงครบสามตัวก่อนนะคะคุณครูก็เป็นฝ่ายชนะนะคะจริงๆแล้วนะคะนักเรียนสามารถเลือก ทางไหนก็ได้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียงครบสามตัวก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นในแนวทะแยงแบบนี้นะคะหรือจะเป็นทะแยงด้านนี้นะคะหรือจะเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการเล่นเกม เอ็กซ์ โอ นะคะคุณครูฝากให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกเล่นที่บ้านนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยฝึกการ คิดแก้ปัญหานะคะก็เพื่อเป็นการลับสมองนะคะนักเรียนสามารถที่จะเล่นกับผู้ปกครองนะคะหรือเล่นกับที่กับเพื่อนได้นะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในเรื่องของเนื้อหานะคะใน ในส่วนของขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหานะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะคุณครูหวังว่านะคะนักเรียนจะไปฝึกเล่นเกม เอ็ก โอ นะคะให้เก่งๆนะคะ แล้วก็เป็นเซียน เอ็ก โอ กันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ใช้เวลาในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ในการฝึกเล่นฝึกการคิดการแก้ปัญหานะคะ ด้วยการเล่นเกม เอ็ก โอ เพื่อลับสมองนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นกับผู้ปกครองเล่นกับเพื่อนที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในส่วนของการสอนในเรื่องของขั้นตอนวิธีการในการแก้ปัญหาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ